สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับ Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นเนาะจ้ะมื้อนี้นัดได้เมนูหยัง เอ่อน้ำปลาร้าซาวข้าวปุ้นจ้ะมาเด้อจ้ะน้ำปลาร้าน่ะก็ต้มใส่เอ่อ ตะไคร้จ้ะบ่มีใบมะกรูดหรอกจ้ะแล้วก็ใส่หอมกับกระเทียมเนาะค่ะหอมหัวแดงกับกระเทียม แล้วก็มีไข่ต้มจ้ะแล้วก็ผักขาแล้วก็หอมแดงแขกไว้แจ่วเนาะจ้ะมาเด้อจ้ะกินกับนัดเด้อเอ่อนัวๆเลยจ้ะน้ำปลาร้าแซ่บนัวมาเด้อจ้ะ อืม สุดยอด มื้อนี้คืออยากกินอิหยังแบบว่าส่วงๆจ้ะนัดอาจสิตั้งกล้องแบบว่าใส่แนวตั้งเนาะค่ะเนาะ นัดบ่ได้ใส่เอ่อขาตั้งกล้อง ก็เลยแบบตั้งแบบแนวตั้งจ้ะ <laughs> อืมแจ่วผักชะอมจ้ะมาเด้อจ้ะแซ่บๆนัวๆเผ็ดๆ ผักนี่ก็แซ่บ อืม หวาน อืม ส่วงคักจ้ะ ยำหอมแดงไป ไข่ต้ม อืม เลิกงานมา อยากกินหยังส่วงๆวะๆจ้ะ นี่แหละจ้ะ ซาวข้าวปุ้น คิดว่า น้ำปลาร้าจัดไปนัวๆ ใส่ตอนอันนั้นตะไคร้ ซดน้ำ นัวคักจ้ะ โอ้ยโล่งจมูกเลย ไผเป็นหวัดเนี่ย กินหอม โล่งจมูก <laughs> ต้นหอมหมู่นี่หอมหัวแดง เผ็ดเผ็ด มาเด้อจ้ะ กินข้าวปุ้นซาวกับ Natta <laughs> เผ็ดคักจ้ะ มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อจ้ะ มันเลยครึมๆ อืม แซ่บ แล้วแลงจ้ะเนี่ย ยำต้นตะไคร้ แซ่บ หอมน้ำต้มปลาร้า นัดไปเอานมมาจ้ะเผ็ดแห้ง เพราะว่าปลาร้าซาวกับใส่บักพริกเผ็ดอยู่แล้วแล้วก็นัดก็กินเอ่อหอมแดงแขกนำจ้ะหอมแดงเนี่ย มันก็เลยเพิ่มความเผ็ดไปอีก <laughs> มาจ้ะกินต่อ กินนมแก้ปวดท้องนะจ๊ะ <coughs> แล้วสิปวดท้องกินนมรัดไว้ เจียวผักขาแซ่บๆจ้ะ แซ่บนัว อืม สดน้ำ อืม ส่วงคักจ้ะ เผ็ด มักแบบส่วงๆตาสว่าง <laughs> แบบนั้นนะจ๊ะ เห็นงานเมื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ กินส่วงๆ พอมีแฮง น่าใส่ตะไคร้หลาย ตอนตะไคร้เต็มเลยให้มันหอม แจ่วผักชะอมสดๆ แซ่บ เบิดละจ้ะสองแพ็คกินเบิดละ ยังแต่สะเดา เล็มก็จะบาดเนี่ย แซ่บ กระเทียมหอมแดง ตะไคร้ ยำถือตะไคร้หอมๆ จ้านักกะสิไปเอาเส้นข้าวปุ้นมาใส่ต่อจ้ะสิกินต่อจ้ะน้ำยังๆอยู่จ้ะ แล้วก็ตะไคร้กับกระเทียมก็ยังๆอยู่ นักกะสิมา เอาข้าวปุ้นซาวใส่กินต่อจ้ะจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัทแหน่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้ะสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ